ก็ว่าหาอยู่ว่าอยู่ไหนเดินอยู่นั่นแหละเพื่อนโอเค สวยครับ สวยครับอืม มึงไม่โดนเพื่อนขอโทษที่โกด ขอโทษที่เมื่อกี้ไม่โดนนะ ของแต่งใหม่ล่าสุด เจ เอ เค Slash ที่เมื่อติดตั้งแล้วปืนของคุณจะคล่องตัวมากขึ้นแถมลดแรงสะบัดแนวตั้งด้วยครับเป็นของแต่งใหม่ล่าสุดใน Call of Duty Warzone ครับเดี๋ยววันนี้เราลองเล่นกันดูว่ามันจะโหดขนาดไหนก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง พี ซี และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับและตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับถูกลงกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครสนใจอยากเติม ซี พี ราคาถูกสามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเมนแน่นอนสามารถจัดกันได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับโดยในส่วนของ เจ เค Slash ครับจะอยู่ในส่วนของสัปดาห์ที่สามครับก็สามารถทำ quest ในส่วน Multiplayer Zombie หรือว่า Battle Royale ก็ได้ครับโดยส่วนของแต่งตัวนี้นะครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่มในส่วนของแรงสะบัดแนวตั้งก็คือ control ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแต่ก็จะมีข้อเสียนะครับในส่วนของการกระจายวิ่งระดับเอวแล้วก็การกระจายกระสุนเมื่อ เอียงปืนนะครับซึ่งสองอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าคุณใช้ปืนที่ขึ้น scope หรือว่าเล็งเล็งเล็งอ่ะกดที่ขวาเล็งอ่ะไอ้ข้อเสียตรงนี้ไม่มีเลยนะครับแถมจะทำให้ปืนเนี่ยไวขึ้นด้วยซึ่งดูจาก stat แล้วนะครับบอกเลยว่าเหมาะกับสายเล็งมากๆนะฮะซึ่งบอกเลยว่าทั้งสองกระบอกที่ผมแต่งมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Static เอช วี อันนี้ก็ต้องเล็งขึ้น scope เหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งกระบอกครับในส่วนของ เอส ที จี สี่สิบสี่ กระบอกนี้ก็ขึ้น scope เหมือนกันครับดังนั้นการที่คุณใช้ในส่วนของตัวแต่งตัวนี้ครับทำให้ปืนของคุณเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นแน่นอนนะฮะนี่ นี่ฮะแล้วก็ เอส ที จี ครับนี่เลย คล่องตัวแน่นอนนะครับผมไปลุยในเกมกันมาดูกันว่ามันจะคล่องตัวขนาดไหนครับมาครับผมเข้าเกมมาแล้วเราควรซื้อปืนก่อนไหมมากระบอกนี้ก่อนแล้วกันครับ น่าจะใช้ได้ใช้อยู่ มาตรงข้ามมีครับผม ล้มป่ะล้มแล้วสวยความแบบก่อนหนึ่งลูก reload คนหนึ่งมาเพื่อน โอ้เพื่อนใจเย็น ไปเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ หมดยัง โอ้ยังเหรอเอาเพื่อน โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ขึ้นบนก่อนครับ เกาะหมดแล้วด้วยวะ โอเค ผมไม่มีเกาะครับแล้วใครขับฮอมาวะน่ะ เย้ย พี่ชายใจเย็นเฮ้ย เอากันอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้เอาแล้วผมไม่กดขึ้นฮอทำไมเนี่ย เออสวย reload น่าจะมีขึ้นมาอีก อ่าไม่มีเกาะครับ อ้าว อียังวะ วายโซจบไวจังอ่ะ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อครับ โว้ตู ล้มไปก่อนหนึ่งเพื่อน โยนระเบิดไปหนึ่งที ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ reload โอเค โอ้มีตูมามีตูมาวิ่งมาเลยเพื่อน วิ่งมาเพื่อได้ระเบิดครับผม ยู เอ วี สแกนหน่อยครับข้างหน้าเยอะมาก โว้วข้างหน้าโคตรเยอะ เอาปืนยิงระยะนี้ด้วยต่อให้ต่อให้เอาปาไปหนึ่งเย้ยไม่โดนเฉย ยิงโอ้โหอะไรวะน่ะ ตาย reload เออ โหลงกันมาเต็มเลยวะ โอเค ข้างหน้ามีคน วิ่งไปแล้ว เออตาย reload มีอีกเปล่า ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน โอเคสวัสดีพี่ชาย เออไม่ล้มด้วยปืนเบาจัด โอเคซื้อปืนมาหน่อย ตังพอโอเคซื้อปืนครับตายไปยัง ตาย reload โอเคน่าจะมีอีก น่าจะมีอีกนะน่าจะมีอีก มีปืนที่ <laughs> โอเคโอ้เขาบอกนี่เหรอได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นไปนี่คือเจอแน่ เจอก่อนหนึ่งฮะเพื่อนฝากด้วยครับเกือบตายเหมือนกัน มาครับผม loadout โอเคมาฮะโอ้โหข้างหน้ามีตัวดิครับ อือหือ คล่องตัวคล่องตัวจริงคล่องตัวจริงคือปืนที่มันแบบไม่ค่อยดีดมากนี่ใช้คือสบายเลยนะ บนนู้นก็มีเพื่อนอือหือเกือบล้ม reload เย้ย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 เกือบอยู่ผมนี่เกือบอยู่ โอเคหามุมยิงดีๆ มันชาร์จกันอยู่ข้างล่างอะ ล้มดิเพื่อนนั่นแหละสวยตายหนึ่ง ข้างบนมีอีก ห้องข้างล่างก็มีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ข้างบนนู้นก็มีครับ มันแอร์ไตลงว่ะ โอ๊ต โอ้โห จังหวะจะสไลด์ลงมาพอดีครับไม่ทัน อ้าว หมดตีกันอีกแล้วล่ะครับเนี่ย ไวจังอะทำไมเดี๋ยวนี้มันเดือดเดือดนี่เราฆ่าทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย เจ็ดตัวเลยนะเศร้าเลยมาครับผมลุยกันต่อในเกมที่สามครับเรียกได้ว่าเจอแต่อะไรเดือดเดือดโอ้โหสู้ลำบากจัดจริง เดี๋ยวนี้ Resurgence นี่แบบเดือดทุกเกมนะผมบอกเลย โว้วตัวลงมาเต็มเลย ว้าโดนแฟด โอเค ขึ้นไปจัดการมัน ทันไหม มันตีเพื่อนเรา เออโทษทีเพื่อนมาไม่ทัน มันกำลังมาหาเราทุกคน นัดเดียวโว้เพื่อนมาลงมา เออแลกกันได้เว้ย เออตกไปข้างล่างหน่อยเมื่อกี้ มันมีชุบตัวเองมั้ยเนี่ย ยังจะมีชุบอีกเหรอโอ้โหแล้วมันลงมาสอง เดือดเกิน loadout อยู่ตรงนี้แล้วศัตรูเพียบเลยครับ จะเก็บยังไงล่ะฮะ
Got intel on a new target. Counting on you to take them out.
ปืนมาก่อนแล้วกันนะตรงนี้ หน้ามีตูครับ ลงไปหนึ่งก่อน reload อืม
Dropping into the A O.
ไม่ต้องชุบเพื่อน reload ตูลงมาเพื่อนไประเบิดหนึ่งลูก ได้ปะ สวย โอเค ไปลุกขึ้นมาเว้ยเจ้ย อด โอ้โหจังหวะเพื่อนได้อยู่สวยครับทีมไว้ฮะไว้ปะน่าจะไว้ละ โอ้จังหวะแบบเยอะจัดๆเก็บ loadout ก่อนครับมา เย้ยข้างหลังยังมาอีกเหรอ โอ้ my god โอ้โหตูเยอะจังเลยครับผมข้างล่างก็มีศัตรูนะ เดี๋ยวคัสตอมไมล์ไปฮะ โว้วเยอะเหมือนกันข้างล่างอ่ะ มันลงข้างล่างกันหมดแล้วเพื่อน หนึ่งตัวตรงนู้นฮะ ลงไปอีกหนึ่งครับผมสวย reload หมายป่ะเพื่อน เรามีคอนใส่เลยโยนไปตันไปหนึ่ง โอเคมีตูแน่นอนแหละสภาพนี้ ชุบหรือเปล่าล่ะ ลูกผมยิงให้ครับ reload มันจะมีอีกว่าไงครับเออหมดตี้ไป แก้แค้นเราแก้แค้น คณะมีตู้ ลงไปหนึ่งปาไปซ้ายลึกมา ลงมาปะโอ๊ยอะไรม่วงๆวะเมื่อกี้ ข้างบนยิงมาดิ โอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้ เดี๋ยวต้องลงข้างล่าง ไม่ทันนี่หว่าเพิ่งเห็นเลือดเอือ โอ้โห ลุงนี้เล่นข้างล่างแต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว <laughs> แล้ววงอยู่ข้างหน้าผมแต่ผมไม่รอดว่าเศร้าเลย แล้วเพื่อนเราสู้ครับอันดับสี่ครับรอบนี้ เสียใจว่ะไปเล่น Plunder มาดีกว่าไป let's go มาครับผมลุยครับกับ Plunder โอ้โหศัตรูเพียบเลยครับ โอ้โหมาลงกันแบบเพียบมากแล้วผมไม่ติดอะไรเนี่ย ยิงไปก่อนหนึ่งฮะเย้ยมีมีมี reload รอก่อนครับรอก่อนครับศัตรูเยอะมากศัตรูเยอะมากโอเค อ่ะปาให้เพื่อน โอ้อะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย วิ่งหนีไปแล้ว โอเคตายหนึ่ง ไม่ได้เก็บอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้ โอ้มีคนยิงมาอีก
You're the target of a most wanted contract.
โอ้ออกทางเดียวด้วยตรงนี้
Threats and secure supply
หนีก่อนครับ โอ้ my god โอเคขึ้นมา reload เออ เปลี่ยนจุดก่อนครับ มีแต่คนมาไล่ล่าเรานี่แน่ ไปหนึ่งสวย reload เออ เยอะเหลือเกินพี่ชายมีคนขับรถด้วยฮะ ก่อแตกด้วยนะ มีคนอยู่ข้างบนด้วยเหรอ ตัวหนึ่งตัวเพื่อน โอเค ตายหนึ่งโอ้โหเยอะมากเลยครับยิงแบบไม่หยุดยั้งซ้ายบนมีอีกตัว ขวาบนเออล้มมาเพื่อน ยิงไม่ทัน เป็นปืน เออล้มพอดี สวยครับ โอ้ยิงแบบรัวๆมากตอนนี้มีรถขับมาไปไหนแล้ว เขาขับหนีเราไปแล้วเพื่อนผมต้องวิ่งไล่ล่ารถจริงๆเหรอวะ ถามตัวเองเนี่ย <laughs> เออ ขับรถหนีอะเพื่อน <laughs> พอดูคุณแบบว่าแค้นอะไรกันเนี่ยฮะมาไล่ฆ่าทำไม มีตูด้วยวะ โอ้ my god ใจเย็นเพื่อนเก็บของก่อนนะ โอ้ไม่น่าไหวน่าจะหลายตัวมาก ได้หนึ่งโอเค ไม่รู้มีอีกป่ะนะผมไม่รู้นะมันแหลกของผมคนเดียวหรือเปล่าหรือผมรู้สึกไปเองมันวับวับไปนิดนึงอ่ะ มีคนเล็งมา นัดเดียวสวยมาก โอเค มาสกิโตขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เออ ไปเพื่อนผมกำลังขึ้น มาหาแล้วจ้า เอา ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเหรอ หมดแล้วเหรอโอเค ผมยิงอะไรผมเนี่ย ตายอีกหนึ่ง โอเค ยิงไม่หยุดเอ้ยมีใครโยนระเบิดอ่ะผมได้เสียใครโยนระเบิดอยู่มีคนโดนมัสกิโต้ของเรา โอ้โห เรียกว่าโอ้ยแล้วฝั่งนู้นมีสองตัวโอเคถึงฆ่าได้เมื่อกี้ผมก็ตายฮะ <laughs> เจอสองตัว ซ้ายเล็งมา โอ้ my god เย้ยรอดเปล่ารอดอยู่โอ้โหเกือบไปแล้วฮะแต่เหมือนมีคนจะดันมาว่ะ โอเคสวยครับ มีคนมา มีคนมาดิเพื่อนโอ้ป่าแม่นซะด้วย โอ้ my god ตายหนึ่งโอเค มันขึ้นมาสองตัวอ่าไม่ทันครับผม อือหือนี่ไงล่ะ ผู้มีคนก็มีคนจริง แต่มุมเราเสียเปรียบมาก จะขึ้นไปหาก็ลำบากอยู่ ตัวหนึ่งเพื่อน ปาตันไป reload อืม เออสวยอยู่โอเค ขโมยนี้มาอีก อืมก่อแตกไปเพื่อนตัวนั้นแม่ชุบได้ปะ รอครับน่าจะตี้เดียวกันนะผมคิดว่า ผมเห็นมุมมาละ อือหือเกือบดาว นี่ก็จะขึ้นให้ได้เลยนะจะขึ้นให้ได้เลยเพื่อน ไม่ต้องขึ้นโอ้ยิงอยู่นั่นแหละ กระสุนจะหมดละต้องดันแล้ววะ มันคงมีชุบแค่อันเดียวเนาะ ถ้ามีสองอันนี่คงจะสุดเกินตายแล้วใช่ไหมเออตายแล้วโอเค เออขอกระสุนนะเพื่อนขอบคุณครับมาฮะเจอศัตรูป่ะ อ้าวเพื่อนเราเอง โดดหนีไปแล้วเหรอซ้ายก็มีตัวโอ้โหแดงทั้ง ขอบเลยพี่ชาย โอเค reload เมื่อกี้มันเห็น ยู เอ วี
Enemies are dropping into the area.
โอเคยู
Watch the skies.
เอ วี ยู เอ วี ซะหน่อย ยิงขึ้นไปหนึ่งนัด ข้างบนมีคนหนึ่งคน บนนู้นก็มีศัตรูเพียบเลยเพื่อน โอเค หมดปะ โอเค reload อืม ข้างล่างมีคนเปิดประตูอีก โอเค reload โอ้เพื่อน น่าจะเข้าน่าจะเข้าตึกไปละ อ้าวแล้วอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน อะไรวะน่ะ ฮะ เขาเรียกว่าสลับฝั่งเหรอโคตรเท่เลยเมื่อกี้ มีคนยิงมาโอเคสวยมาก ยิงอยู่นั่นแหละเพื่อนคือจริงอยากจะเล่นตรงเมื่อกี้นะแต่ว่าเมื่อกี้มุมมันได้เปรียบครับนี่
Contract was compromised. Stand down.
แบบนี้เลยสวยครับ มีคนปีนบันไดขึ้นมา โอ้โหไม่ล้มด้วยผมโดนซ้ายยิงเมื่อกี้ถ้าไม่โดนซ้ายยิงผมน่าจะฆ่าเขาได้ มีศัตรูอยู่ข้างหน้าเราอีกแล้ว
Enemy soldier incoming.
ฟังตันไป reload เย้ยโดนด้วย ล้มครับโอเค ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน อือหือเกือบตายอยู่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ก็ว่าหาอยู่ว่าอยู่ไหนเดินอยู่นั่นแหละเพื่อนโอเค สวยครับ ตรงนู้นน่าจะมีคนอีกปะ ข้างหน้ามีคนนะ สวยครับ มีอีกตัว สวยครับอืม มึงไม่โดนเพื่อนขอโทษที่โกดขอโทษที่เมื่อกี้ไม่โดนนะ ข้างหน้ามีตูจ้า โอเคเหมือนมีอีกตัวนะผมเห็นอยู่ แต่ดันมันหรือเปล่าล่ะอีกเรื่องหนึ่ง โอเคระยะนี้ยิงยากอยู่ฮะ ขวาขึ้นมาอีกแล้วครับโกดเออ โอเคเพื่อนมีอีกไหม ยิงไปยี่สิบสี่ตัวทุกคนโอ้โหบอกเลยวันนี้ยิงแบบเดือดมาก อ๋อเป็นพันเดอร์เลยยิงเอายิงเอานะ โดดไปไหนอีกอะ เออ
The enemy is attempting to exfil. Move to intercept.
เยอะไปหมดเลยครับพี่ชายใส่กอก่อน มีคนเรียกฮอมาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ my god
Enemy attack helos in the airspace.
ระยะใกล้ ไปไหนแล้วเพื่อน ตรงนี้ตัวหนึ่ง reload เออ เออ ลงน้ำเลยฮะ เอาก่อนเอาก่อนได้เปรียบ เย้ยมีตู จะตายแล้วเพื่อนนัดเดียวสวย สมหมดครับอือหือแล้วอือหือข้างบนนู้นก็ยิงโอ้โหกี่ตี้วะเนี่ยตรงนี้ มีคนมาลงอีกโอ้โหเยอะมากเลยพี่ชาย โอ้ my god ใส่กอก่อน มีคนมาปะข้างล่างอะมีฮะไอ้ข้างบนไม่รู้แต่ข้างล่างอะมี โอ้โห อะไรพี่ชายโอเค อ่าอือหือ สวย โอเค โอ้โหเยอะมาก เต็มไปหมดเลยครับ และเรียบร้อยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่เรียกได้ว่าทำให้ปืนของคุณเนี่ยแต่งได้ไวและยิงได้ไวมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ของแต่งที่สนุกแล้วกันสายวิ่งไวสายแบบเล็ง scope สายแบบว่องไวบอกเลยชอบมากนะโอเควันนี้มันได้กันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมวันนี้คิวเดือดๆครับสวัสดีครับ